สวัสดีครับ ตอนนี้พวกเราก็อยู่ในซอยมังกรนะครับ อยู่ในเขตแพรกษานะครับ ตอนนี้พวกเราก็อยู่แถวๆหมู่บ้านเฟื่องฟ้าวิลล่า 9 เดี๋ยววันนี้เราจะมาชี้เป้าร้านก๋วยเตี๋ยวเรือร้านหนึ่งนะครับ ที่ราคาเริ่มต้น 19 บาทเพียงเท่านั้นเอง ร้านนี้เนี่ยเขามีชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวเรือมหาชลสาขาแพรกษานะครับ บรรยากาศภายในร้านเนี่ยคือดูดีสะอาดตามากๆเลยนะครับ และที่สำคัญเนี่ยเป็นห้องแอร์และเย็นเจี๊ยบเลย พอมานั่งที่โต๊ะแล้วนะครับ ท่านก็หยิบเมนูขึ้นมาเลือกเมนูได้เลย แล้วก็ติ๊กแล้วก็ส่งให้กับพนักงานภายในร้านไปได้เลยนะครับ และที่สำคัญเนี่ยร้านนี้นั้นเขาใส่ใจแม้กระทั่งคนไม่กินหมู และก็คนไม่กินเนื้อ โดยการแยกหม้อให้ระหว่างเนื้อกับหมู เป็นหม้อใครหม้อมัน กินได้ทั้งคนอิสลามและคนนับถือเจ้าแม่ต่างๆ ก็สามารถกินร้านนี้ได้ และเห็นกากหมูเมื่อกี้ไหมครับ คือฟูๆฟ่องๆเลย และนี่ก็คือวิธีการปรุงของทางร้านเขานะครับ เขาใส่พริกเผาใส่น้ำตาลใส่พริกดองลงไป ร้านนี้เนี่ยอร่อยโดยไม่ต้องปรุงเช่นกันนะครับ นี่ครับ และที่สำคัญเนี่ยสังเกตให้ดีๆเลยนะครับ ใครกินหมูก็จะได้ชามที่เป็นลายดอกไปเมื่อกี้ และสำหรับท่านใดนะครับที่ชอบกินเนื้อก็จะเป็นชามขาวๆอย่างที่เห็นในคลิปเลยนั่นเอง และนี่ก็คือสิ่งที่พวกเราสั่งกันมาทั้งหมดในวันนี้เลยนะครับ มีทั้งเมนูน้ำและเมนูแห้งอยู่บนโต๊ะแห่งนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราลองมาชิมกันดูว่ารสชาตินั้นจะเป็นอย่างไรบ้าง เริ่มจากที่ชามแรกกันก่อนเลย โรยกากหมูลงไปแบบนี้เลยนะครับสำหรับชามนี้เนี่ยคือเมนูบะหมี่หมูน้ำตกนั่นเองนะครับ น้ำก๋วยเตี๋ยวของทางร้านเขาเนี่ยอร่อยกลมกล่อมมากๆ มีความหอมเครื่องเทศนิดๆ และที่สำคัญเนี่ยหมูของทางร้านเขานั้นหมักมาได้ดีมาก ส่วนกากหมูเนี่ยอร่อยเคี้ยวเพลินๆเลยกรอบๆเค็มๆนิดๆ และนี่ครับคือเมนูแห้งนะครับ ก็ลวกเส้นออกมาได้ดีมากๆ อร่อยโดยไม่ต้องปรุงเลย มาต่อกันที่เมนูเนื้อน้ำตกของทางร้านเขากันบ้างนะครับสำหรับเมนูนี้เนี่ยน้ำก๋วยเตี๋ยวนั้นอร่อยมากเลยนะครับ มีความเข้มข้น หอมเนื้อนิดๆ ไม่เหม็นคาวเลย และที่สำคัญเนี่ยเนื้อเขาหมักมาได้ดีมากๆ เคี้ยวง่ายอร่อยเด้งๆเลยนะครับ ไม่เหนียว มาต่อกันที่เมนูแห้งกันบ้างนะครับสำหรับเมนูนี้เนี่ยคือเนื้อแห้งก็ลวกเส้นออกมาได้กราวๆเลย และสำหรับเมนูนี้นั้นคือเมนูไฮไลท์ของทางร้านเขาเลยก็ว่าได้ นั่นก็คือเมนูเนื้อหมกตับหมก เขาทำมาได้สะอาดจริงๆ คือกินง่ายมากไม่เหม็นสาบเลย เคี้ยวอร่อยนุ่มๆ ละมุนลิ้นมากๆเลยนะครับ ส่วนลูกชิ้นของทางร้านเขาเนี่ยก็มีความแน่นอร่อยเด้งสู้ฟัน และทางร้านของเขานั้นยังมีเมนูน้ำชงให้ท่านเลือกชิมอีกด้วยนะ ก็ลองสั่งมาชิมดูเข้มข้นทุกรสชาติเลย เวลาเรากินหมูน้ำตกเนี่ยที่ขาดไม่ได้อีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือขนมถ้วย ขนมถ้วยของทางร้านเขานั้นก็อร่อยหวานมันเค็มนิดๆ และสำหรับร้านนี้นั้นเขามี 2 สาขาด้วยกันนะครับ สาขาตลาดปากน้ำและสาขาแพรกษาใครอยู่ใกล้ที่ไหนก็ไปที่นั่นอร่อยทั้งคู่